ครับ
เดี๋ยวซูเปอร์มาร์ทสอนรามไซครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรตินาวีครับค่ายทหาร่
อยู ที่ค่ายทหารเนาะที่สัตหีบ
สัตหีบสัตหีบ ใช่
มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมเรามั่ง
นี่พี่ยอดธง
แล้วก็เพื่อพี่ๆน้องในค่ายช่วยกัน
ใช่ใช่ครับพลทหาร
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
19
สูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
53
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอวันชนะนะยังไม่เคยต่อยกันเนาะ
ใช่
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ดูแล้ว
เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอวันชนะวางเกมวางแผนไงดี
เดี๋ยวเราดูบนเวที
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนไว้
อยู่ตะวันนาครับ
ตะวันนาวันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับวันเฮงครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พาไปคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
106ครับ
106วันนี้ต่อย107เนาะเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
.3
0.3นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ร่างกายไฟนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเปล่า
พร้อมครับ
เอาชนะนะคุมมากี่กิโล
ครับ คุมมา 4-5 กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 กว่าไฟ
คนจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเย็นนี้สู้เต็มที่ครับ
วันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องทูเลยนะ
ใช่
ขอให้โชคดีก่อนครับ